มอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับตอนนี้เที่ยงที่เริ่มมีฝนนะครับก็คือขนอมนครศรีธรรมราชนะครับสิชลนครศรีธรรมราชนพิตำนครศรีธรรมราชมีฝนนะครับท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอพิปูน อำเภอถ้ำพนรานครศรีธรรมราชนะครับอำเภอฉวางนครศรีธรรมราช อำเภอคลองท่อมกระบี่นะครับ อำเภอเกาะลันตากระบี่อำเภอ เขาพนมกระบี่บางส่วนนะครับเช่นเดียวกับทุ่งใหญ่นเรศวรบางส่วนมีฝนขออภัยทุ่งใหญ่นเรศวรนครศรีธรรมราชบางส่วนมีฝนนะครับนาบอนนครศรีธรรมราชมีฝนทุ่งสงนะครับบางขันนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนบางพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบางพื้นที่มีกลุ่มฝนในช่วงบ่ายนี้นะครับเช่นเดียวกับชะอวดนครศรีธรรมราชอำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราช อำเภอป่าพยอมพัทลุงมีฝนนะครับอำเภอศรีบรรพตพัทลุงมีฝนศรีนครินทร์พัทลุงมีกลุ่มฝนควนขนุนมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับในโซนอำเภอเมืองพัทลุงมีฝน อำเภอเขาชัยสนมีฝนนะครับอำเภอป่าบอนพัทลุงมีฝนอำเภอปากพยูนมีฝนนะครับรัตนภูมิสงขลามีกลุ่มฝนเช่นเดียวกับควนเนียงสงขลานะหาดใหญ่สงขลามีฝนแล้วก็ จะนะสงขลานะครับ สะเดาสงขลามีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็รามันยะลามีฝนอำเภอรือเสาะนราธิวาสมีฝนครับและแงะนราธิวาสมีกลุ่มฝนนะครับก็ในช่วงนี้ในโซนทางด้านภาคใต้ก็เริ่มที่จะมีฝนนะครับแล้วก็ตอนบนนะครับภาคเหนือตอนบนตอนนี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับมีฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของฮอดเชียงใหม่แล้วก็อำเภอแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อำเภอแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนบางส่วนมีกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำน่าจะมีฝนมาเติมเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยานะครับก็โซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของอากาศร้อนในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็กลางคืนก็อากาศก็จะเย็นนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ มาดูโมเดลฝนนะครับนี่นะครับในช่วงประมาณ บ่ายโมงนะครับในโซนทางด้าน ภาคเหนือตอนบนนะครับก็มีกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็คือประเทศเมียนมานะครับแถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนอมก๋อยแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่นะครับขุนยวมแม่เสลียงนะครับ แม่เสลียงขุนยวมอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับอมก๋อยเชียงใหม่แม่แจ่มนะมีโอกาสเกิดฝนนะครับเชียงดาวชัยปราการแม่อายมีโอกาสเกิดฝนนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือรวมทั้งในส่วนของเชียงรายนะครับพานเชียงรายเชียงคำพะเยานะครับ แล้วก็น่านบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ ในส่วนของโมเดลจากตรงนี้นะครับแล้วก็โซนภาคใต้นะครับตั้งแต่บางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรหลังสวน ท่าชนะนะครับ คุระบุรีระนองตะกั่วป่านะครับบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีพังงาทุ่งใหญ่ นครศรีธรรมราชขนอมนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงบ่าย ท่าสาราบ้านนาสารสิชลดอนสักสุราษฎร์ธานีพนม เขาพนมทุ่งสงนะครับชะอวด ระโนดสงขลาพัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับโซนนี้นะครับ แล้วก็สุไหงโกรกนราธิวาสนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายนะครับนี่คือโมเดลในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ไปดูโมเดลช่วง ประมาณบ่ายสามนะท่านผู้ชมดูโมเดลช่วงประมาณบ่ายสามก็ ในโซนภาคเหนือนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับนี่นะครับ ภาคเหนือแถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนแถวแม่เสรียงแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับรอยต่อระหว่าง แม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแม่เสรียงท่าสองยางตากด้วยนะครับแม่แจ่ม ปายแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ในโซนเชียงรายก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับอำเภอเมืองพะเยานะครับ มีโอกาสเกิดฝนจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนจากประเทศเมียนมานะครับที่เป็นกับฝนที่เกิดจากลมตะวันตกพัดเข้ามานะครับ ลักษณะเช่นนี้ในโซนภาคเหนือก็จะมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับเนื่องจากมีทั้งกระแสลมตะวันตกที่พัดเข้ามาแล้วก็ ในส่วนของ กระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเข้ามาเกิดแนวปะทะนะครับแถวภาคเหนือตอนบนนี้ทำให้เกิดในส่วนของความแปรปรวนอากาศนะครับ ทั้งฝนและก็หนาวในบางพื้นที่นะครับ ในโซนภาคใต้นะครับตั้งแต่ชุมพรนครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสเกิดฝนนี่คือโมเดลช่วงประมาณบ่ายสามนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเจาะดูเป็นรายอำเภอนะครับบางสะพานบางสะพานน้อยนะครับชุมพรหลังสวนนี่นะครับ สวีนะครับหลังสวนชุมพรท่าแซะนะครับ บางสะพานแล้วก็ ท่าชนะสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านนาสารดอนสักสิชน ท่าสารานครศรีธรรมราชฉวางนะครับมีโอกาสเกิดฝนเขาพนมนะครับทุ่งสงชะอวดระโนดสงขลานะครับโซนนี้ แล้วก็พนมกระบี่คุระบุรีระนองนะครับนี่คือโมเดลในช่วงประมาณบ่ายสามนะท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับโดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่มีโอกาสตก พอดูช่วง4 โมงเย็นนะครับนี่นะครับฝนแช่อยู่โซนนี้นะครับโซนแถวรอยต่อระหว่างชายแดนแถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่นะครับรอยต่อระหว่างไทยกับเมียนมานะครับ แถวขุนยวมแม่ฮ่องสอนแถวแม่เสรียงแถวแม่แจ่มแถวอมก๋อยนะครับอำเภอปายนะครับมีโอกาสเกิดฝนเชียงดาวนะครับซึ่งสอดคล้องกับเช็คฝนล่าสุดในช่วงนี้ที่กำลังตกอยู่นี่นะครับก็มีหลายพื้นที่นะครับแถวประจวบคีรีขันธ์บางสะพานชุมพรหลังสวน สุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของภาคใต้นะครับ ไปดูโมเดลช่วงประมาณ คืนนี้นะครับคืนนี้ก็เป็นในโซนนี้นะครับ แถวรอยต่อระหว่างไทยกับเมียนมาแถวท่าขี้เหล็กนี่ครับ แถวชัยปราการเชียงใหม่แถวเชียงรายนะครับแถวแม่สายเชียงรายนี่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ในโซนทางด้านตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ อากาศก็จะเริ่มหนาวเย็นนะครับ แต่ว่าช่วงกลางวันก็จะร้อนนะครับ ถ้าดูลักษณะปริมาณฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงก็จะเห็นนะว่า ในโซนที่มีโอกาสเกิดฝนนี่นะครับ แถวเชียงใหม่โซนนี้นะครับ นี่คือโมเดลนะครับจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แถวอำเภอเมืองเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนนะครับสะเมิงเชียงใหม่ แม่วางนะครับลำพูน แถวเชียงดาวเชียงใหม่พร้าวเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนนะครับชัยปราการนะครับแนวโน้มสะสมฝน3วันเยอะพอสมควรขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ลาน้อยแม่สะเรียงนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็แถวท่าสองยางตากนะครับ ส่วนเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเรามีโอกาสที่เกิดฝนตกเยอะนะครับ แถวเมียนมาแถวในปิดอนะครับ มันดาเลก็เป็นอิทธิพลของลมตะวันตกที่พัดเอาความชื้นมาจากอ่าวเบงกอลฝั่งนี้นะครับทำให้เกิดฝนตก แล้วก็ในโซนภาคใต้นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกสะสมได้ โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ที่ยังคงมีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ ในโซนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นี่คือโมเดลในช่วงวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ นี่นะครับตอนนี้เริ่มแล้วในส่วนของภาคเหนือตอนบนแถวแม่แจ่มเชียงใหม่ แถวแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ แถวแม่ลาน้อย แถวฮอดเชียงใหม่นะครับ ที่กำลังมีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวให้ดูทิศทางกลุ่มฝนนะครับ น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำท่านผู้ชมในโซนนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนที่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ